ครับพบกับผมคนเล่นเกมนะครับ มาในเกม NARUTO X BORUTO Ninja Turn Based นะครับ และผมจะมาเปิดแพ็คนะครับ แต่ผมเปิดได้แค่ 3 step นะครับ เพราะเพชรผมมีอยู่แค่ 5,000 นะครับ นี่ครับ เปิดแพ็คนี้เลย แพ็ค Happy New Year นะครับ step แรก 500 step 2,500 step 3 2,500 นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดได้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บมาใหม่แล้วผมค่อยมาเปิดต่อนะครับ มาเปิด step แรกไปเลยครับผม จะได้ตัวอะไรกันมั่งนะครับ แต่มันจะโหลดช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เกมไทยนะครับ ผมโหลดจาก แอปมานะครับ นี่ครับผมดูว่ามันก็น่าเล่นอยู่นะครับ
虫の力を見せてやろう。
ตัวแรก ตัวนี้ผมมีแล้วนะครับ ชิโนะ
俺と赤丸のコンビネーションは誰にも止めらん。
คิบะผมก็มีแล้วครับ อิโนะผมก็มีแล้ว
皆が憧れる火影の姿。
ปีปาซึนาเดะผม ยังไม่มีหรือเปล่า อิโนะตัวซ้ำนะครับ
今の俺は一国を
ซาโซริผมก็ยังไม่มีครับผม
ガキの頃とは違う。初代様から引き
โทนายามาโตะมีแล้วครับ
僕は秋道一族16 代目。俺と赤丸のコンビネーションは誰にも。僕の偉大な親の顔に泥を塗ることはできないよな。
โจจิก็มีแล้ว คิบะ มิซึกิ โอเค แพ็คนี้เราไม่ได้ตัว UR เลยนะครับ มีแต่ เนี่ยครับ คือมันดีตรงที่ว่ามัน ถ้าได้ตัวซ้ำคือมันอเวกขึ้นให้เลยนะครับ ถ้าเงื่อนไขมันถึงนะครับ นี่ครับ มา step ต่อไปเลยครับผม UR จะมาไหมครับเนาะ
行ってこい。7手目、見ていてください、これ。
โคโนฮามารุนะครับ
皆が憧れる火影の姿。
อ๋อ ปาซึนาเดะมาอีกแล้ว วิ UR ครับผม
仙人モードの
โอ้โห UR จิระยะผมมีแล้ว โถสิงเลยครับผม
気持ちがちゃんとつながっている。
ได้ UR มาทันทีแต่เป็นตัวซ้ำนะครับ
華麗に激しく。
今度はナルト君。
ตัวพวกนี้ผมมีแล้วนะครับ
偉大な親の
華麗に激しく、華麗に激しく。
ดูดิ
皆が憧れる火影の姿。
จะมาซ้ำอะไรเยอะแยะ ซ้ำทุกตัวเลยนะครับ เอ้ยจิระยะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าร่างหมดเซียนหรือเปล่า
絶対に諦めない。
จิระยะหมดเซียนนี่หว่าครับ แต่ที่ผมมีคือจิระยะธรรมดานะครับ มาครับ เปิดสเต็ปสุดท้ายที่มีทองกันอยู่ มีเพชรกันอยู่ครับ สเต็ปสุดท้าย
行ってこい。
โอโรจิมารุ คิบะ โอโรจิมารุ โอ้ มันจะมาซ้ำอะไรเยอะแยะเนี่ย
リング
เทนเทน
大盤振る舞いしちゃうわよ。リング
โอ้ เทนเทน
皆が憧れる火影の姿。
ซึนาเดะ
リング
เทนเทนอีกแล้ว
しちゃうわよ。
ルールや掟を破るやつは
อุ้ย คาคาชิ ร่างเด็กครับ UR มาแล้วครับ UR เรา
俺の最後の切り札を見せて。
ใครกัน เขาคือ อิทาจินะครับผม UR มา2ตัว
一族の力、その目に焼き付けておく。
แสงอุตสาครับ อิทาจิแสงอุตสาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห นี่อเวคครับ
うずうずするぜ。
โอเคเลยครับผม ได้ UR มา2ตัวอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดแพ็คต่อไปให้ดูนะครับ